สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ Pick a Deck กันบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ตอนเนี้ยเขาชอบคุณบ้างหรือยัง คุณอันเนี้ยเอาใจคนที่เป็นคนคุยหรือว่าเป็นคนที่ เออแอบชอบหรือว่ามีสถานะเริ่มจีบกัน หรือว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ความพยให้ความพยายามที่แบบ เป็นฝ่ายจีบเขาอะค่ะ มันไม่รู้ว่าเขามีใจให้คุณหรือยัง บางคนก็นิ่งๆจนเดาใจยากนะคะ อ่ะวันนี้เราจะมีเด็คทั้งหมดนะคะสามเด็ค อ่ะ อันนี้คือไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เด็คที่หนึ่ง ขอเรียกว่า เออ น้องน้ำตาล อืม ไพ่กองที่สอง น้องดำ ไพ่กองที่สาม น้องส้ม ก็หลับตานะคะ คิดถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ช้าๆนะคะ แล้วก็อธิษฐานถึงเขานะคะ เลือกไพ่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามา อ่านคำเฉลยสำหรับไพ่กองที่หนึ่งคือน้องน้ำตาลนะคะ เรามา เปิดไพ่สองฝั่งบ้างดีกว่าเนาะ ฝั่งเขานะคะ แล้วก็ฝั่งคุณนะ เห็นไหมเอ่ย ตัวเขานะคะ เขาว่ามีความรู้สึกอยากสื่อสาร อยากพูดคุยกับคุณ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ เขามีการแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ มีการมีความรู้สึกแบบอยากคุยอะค่ะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปไกลมากกว่านี้ บางคนนะคะ เป็นคนคุยกัน เป็นคนรู้จักกัน ซึ่งเขาอะค่ะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ขึ้นมาเป็นคนรักหรือว่าถ้าจากคนรู้จักก็มาเป็นคนคุย ถ้าจากคนคุยก็มาเป็นคนรักนะคะ คือเขากำลังแบบอยากสร้างอยากพัฒนาความสัมพันธ์ ส่วนตัวคุณก็มีเขาในอยู่ในใจคุณเองอะอาจจะเป็นคนทุ่มเทให้เขามานานแล้ว มีการติดต่อสื่อสารคุณอาจจะเป็นคนที่ชวนเขาพูดเขาคุยจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่าเขาอะเป็นแสวเป็นสายแบบนิ่ง แล้วก็เป็นสายส่องพูดน้อย แต่อยากมีการสื่อสารตลอดเวลานะคะ เรามาดูว่า เขาอะความในใจของเขานะคะ กับความในใจของคุณนะ อืม โอเคค่ะ ความในใจของเขากับความในใจของคุณมันตรงกันนะ ความในใจของเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆ มีเสน่ห์ หรือเป็นผู้ชายที่ดีมีเสน่ห์นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย เขาก็จะมองว่าคุณมีนิสัยคล้ายแม่หรือว่ามีนิสัยคล้ายผู้หญิงนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาจะมองว่าคุณอะมีแบบ เขาเรียกว่ามีมาตรฐานในความเป็นแม่สูง เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูก เหมาะที่จะเป็นครอบครัว เหมาะที่จะแต่งงานนะคะ เขาคิดว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณนะ เขามีความรู้สึกว่าเขาชอบคุณมาก คุณมีความแบบ คุณมีความสุขด้วยตัวเองได้ แต่ในขณะ เช่นขณะเดียวกันคุณก็สามารถเติมเต็มเขาได้อะ คือเหมือนคุณแบบ ให้เขาได้แล้วคุณก็ให้ตัวเองได้ด้วยอะ มันมันล้านกันนะคะสำหรับความรู้สึกที่เขามองคุณ ส่วนตัวคุณ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา คุณก็ชอบเขารักเขามาก คุณอยากสร้างครอบครัวกับเขาอะ คุณอาจจะเป็นคนให้คำปรึกษาเขาเป็นเพื่อนเขาหรือว่าคอยอยู่เคียงข้างเขามานานแล้วอะ คุณเป็นคนใจเย็นมากๆ คุณมีความแบบ เฝ้ามองเฝ้าแบบ คุณอะอาจจะแบบพยายามในความสัมพันธ์สร้างมันขึ้นมา ค่อยๆเติมเต็มจนมันล้นแล้วอะค่ะ จนมันเต็มแล้วอะ จนตอนนี้ความรู้สึกของคุณกับเขามันตรงกันแหละ ถ้าถามว่าตอนนี้นะคะ เขามีใจให้คุณบ้างหรือยัง ต้องบอกว่าเขามีใจให้คุณแล้ว ไม่ใช่แค่แบบจะเป็นแฟนนะ เขาอยากมีครอบครัว อยากให้คุณเป็นแม่ของลูกเขาเลยล่ะ เนี่ย เขามีใจให้คุณแล้วนะคะ สำหรับคำตอบตามหัวข้อ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับความรักของคุณกับเขานะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรสำหรับ ความรักของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ Getting to know each other นะคะ เก็บความรู้สึกนี้ไว้ รักษาความรู้สึกนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะ หรือคุณอาจกับเขาว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าเคยเจอกันผูกพันกันมา บางคนเป็นเพื่อนกันมานาน บางคนรู้จักกันมานาน หรือบางคนรู้จักกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ Children เนี่ย บางคนอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว หรือว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมีใคร มีใครอะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีครอบครัวเคยผ่านการมีครอบครัวมีลูก หรือว่ามีนิสัยเด็กๆนะ ความรักครั้งนี้มันจะแบบ มีความเอาแต่ใจ คือมันจะเกิดปัญหาก็ต่อเมื่อมีความเอาแต่ใจหรือว่ามันมีเรื่องแบบ เด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าคุณน่ะสองคนน่ะ ยังสามารถที่จะประคับประคองไปได้ ยังสามารถที่จะคบกันได้ เพราะว่าคุณสองคนแบบพร้อมที่จะเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ Very soon เร็วๆนี้นะคะ คุณกับเขานะจะได้มีการพูดจาเจรจาเรื่องความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ย New Love อาจจะได้สร้างความรักใหม่ๆนะคะ ได้แบบ กระกระชับความสัมพันธ์ บางคนแต่งงาน บางคนมั่นหมาย บางคนเปลี่ยนจากคน เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนคุย เปลี่ยนจากคนคุยเป็นแฟนนะคะ มันจะมีการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ก็สรุปนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ตอนนี้เขาเริ่มมีใจให้คุณบ้างหรือยัง เขาเริ่มมีใจให้คุณแล้วนะคะ ไม่ได้มี ไม่ได้แค่เริ่มอะค่ะ มีใจให้คุณมากๆแล้ว พร้อมที่จะแบบจริงจังกับคุณ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ พร้อมที่จะมีอนาคตกับคุณแล้วนะคะ ก็ดีใจสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังตามคำทำนายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ขอบคุณที่บางขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำทางสแตมป์ให้ แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ด้วยนะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรแนะนำมาได้นะคะ ก็เดี๋ยวดูดวงรายดูดวงส่วนตัวจะแนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรามาดูตัวตนของคุณและตัวตนของเขาเนาะ คุณได้ เด็กถือถ้วย เจ็ดเหรียญ อัศวิน ถือไม้เท้า อันนี้คือไพ่ฝั่งของเขานะคะ ไพ่ฝั่งของคุณ คุณได้เจ็ดดาบ คุณได้ Judgment คุณได้หนึ่งเหรียญ เรามาอ่านทางฝั่งของเขาก่อนนะคะ ฝั่งของเขานะคะ มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งแรกเริ่มนะคะ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะรับความรู้สึกของคุณเต็มที่ เขาอยากหยุดมองให้มันแน่ใจก่อน อยากให้ไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องรีบร้อนอะไร เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขายังมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ยังต้องทำเรื่องการงานการเงิน หรือว่าเขากลัวว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เบาบาง เขาก็เลยยังลังเลอยู่นะคะ ส่วนตัวคุณ คุณเองอ่ะเป็น เป็นความรู้สึกที่ชอบเขา มีความรู้สึกดีๆให้เขาแหละ อาจจะแบบมีสิ่งดีๆมอบให้เขาหรือยื่นสิ่งดีๆอะไรให้เขาไปหลายๆอย่าง คุณเองเป็นฝ่ายแอบมองแอบส่องแอบดูเขาตลอดนะคะ หรือว่ามีการสื่อสารกับเขาบ่อยๆนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เริ่มสื่อสารก่อนก็ได้นะ เพราะคุณมีความรู้สึกดีๆกับเขา คุณมีความรู้สึกที่ให้เขามากกว่า ที่ตัวเขารู้สึกให้คุณนะคะ และตอนนี้คุณมีความแบบ ส่องแอบส่องแอบมองดูเขาตลอด เหมือนกับ คิดกำลังหาวิธีว่าทำยังไงให้เขาเปิดรับความรู้สึกหรือทำยังไงให้เขารับรู้ ซึ่งจริงๆเขารับรู้แล้วค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะมีนิ่งบ้างเงียบบ้างนะคะ เพื่อแบบ ไม่ได้เปิดโอกาสให้คุณเต็มที่นะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เขาเองนะคะ เริ่มมีใจให้คุณบ้างหรือยังนะคะ สิบเหรียญ Temperance นะคะ Strength สามเหรียญ เก้าถ้วย Tower ความเรามาดูความในใจของเขาเนี่ย ความรู้สึกที่เขารู้สึกอะเขารู้สึกดีกับคุณนะ รู้สึกพิเศษนะ มันรู้สึกมันมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์อะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปตั้งนานละ สักระยะละ เขาเห็นถึงความอดทนของคุณนะ เขาเห็นถึงความทุ่มเทของคุณ แต่ว่าเขาอะยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยมาก ส่วนตัวคุณนะคุณเป็นฝ่ายที่พยายามทุ่มเทแล้วแบบใส่ใจเขาดูแลเขาพยายามจะเติมเต็มความรู้สึกเติมเต็มความรักให้เขาอะ จนมันมีความรู้สึกบางทีคุณก็รู้สึกท้อบางทีคุณก็รู้สึกเหนื่อยบางทีคุณก็รู้สึกว่าทำไมเมื่อไหร่มันจะมีหวังสักทีคุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้คุณเหนื่อยแต่ว่าคุณก็ยังเลือกที่จะอยากอยู่ข้างเขาคุณมีความอดทนมากซึ่งในสายตาเขาเขาก็มองว่าคุณมีความอดทนนะคะซึ่งเรามาถามว่า เขาเริ่มมีใจให้คุณบ้างหรือยังเขาเริ่มมีใจให้คุณแล้วนะจริงๆเขามีใจให้คุณแล้วเพราะว่าเขายอมแพ้ต่อความพยายามของคุณ ไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะปฏิเสธคุณบางทีเขาอาจจะรู้สึกแบบ เริ่มเริ่มชอบคุณแล้วหรืออาจจะชอบคุณนานแล้วโดยที่เขาไม่รู้ตัวหรือเขาไม่ยอมรับก็ได้ซึ่ง ซึ่งแบบบางทีอะกว่าเขาจะรู้ตัวหรือเขาจะตัดสินใจเนี่ยมันมีความรู้สึกของคุณบางความรู้สึกของคุณอะบางส่วนมันพังไปละ มันพังไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้เพราะว่าคุณพังแต่คุณไม่ได้ยอมแพ้ซึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนมีความอดทนอะ แล้วต่อให้นานกว่านี้คุณก็น่าจะรอเขาได้นะคะ อันเดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะอยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์ความรักของคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ Romantic Feeling มันจะเป็นความรักที่เริ่มจะโรแมนติกแล้วนะเขาเริ่มอาจจะเริ่มแสดงออกให้คุณเห็นมากขึ้นนะคะ เขาอยากจะบอกว่ามันเป็นความคุ้มค่าที่จะเสี่ยงคุ้มค่าที่จะรอนะคะ มันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะ What we waiting for มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่าเลยอะที่คุณจะรอคอยนะคะ Steady of Magic about your love life ให้คุณนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้าทำมา สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณพยายาม ทุกอย่างมันกำลังเห็นผลละ ทุกอย่างมันกำลังจะประสบความสำเร็จละ ถึงนานแค่ไหนอะ แต่มันคุ้มค่านะ มันแบบเห็นผลอย่างแน่นอน สิ่งที่คุณทำไป True Love เพราะว่าคุณอะกับเขาเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันนะ มันเป็นแบบ ความรักแท้ ซึ่งความรักแท้อะมันอาจจะช้า มันอาจจะแบบ แต่มันต้องเกิดจากการ รอคอย มันต้องเกิด เขาเรียกว่ามันต้องเกิดการรอคอย มันต้องเกิดแบบความมั่นคงอ่ะ มันเป็นการแสดงถึงความรู้สึกที่มั่นคงนะ ซึ่งถามว่าความรักครั้งนี้มันช้าแต่ว่ามันคุ้มค่านะคะ มันเป็นรักที่คุ้มค่ามากๆ ซึ่งคุณสามารถที่จะเก็บรักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้ ก็ขอให้คุณนะคะที่เลือกไพ่กองที่สองนะ มีความสุขสมหวังนะคะ ขอให้คุณอดทนนะคะ เพราะว่าการอดทนของคุณมันจะนำนำพาซึ่งความรักแท้จริงมาให้คุณนะคะ ก็สรุปว่าตอนนี้เขาเริ่มมีใจให้คุณบ้างหรือยัง เขาเริ่มมีใจให้คุณแล้วนะคะ ขอให้เขามั่นใจมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแสดงออกนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ มีหัวข้ออะไรแนะนำนะคะ แนะนำมาได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแนบรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองสีส้มนะคะ เรามาเปิดฝั่งเขาก่อนนะ ได้ Princess of Wands สี่ดาบ แปดเหรียญ ห้าเหรียญ ฝั่งคุณนะคะ หกเหรียญ เดวิล เรามองว่าตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้เหมือนกับ พยายามโฟกัสไปที่เรื่องการงานการเงินเรื่องอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ที่เขามอบให้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง เขาเองนะคะยังไม่พร้อมที่จะ เปิดรับอะไร แต่เขาก็เห็นความ เขาเห็นว่าคุณอะมีความพยายาม เขาเห็นว่าคุณมีความตั้งใจ เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นนะคะ แต่เขาเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะแบบ หยุดก่อน หรือว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์มันดำเนินไปอย่างช้าๆ ไม่ได้รีบเร่ง ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ อาจจะไปแบบช้าๆแต่มั่นคง แต่เขาเองเป็นคนที่ลักษณะเขาจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกนะ แต่จริงๆอะเขาอะ ก็รู้นะว่าคุณรู้สึกอย่างไร รู้ว่าคุณพยายาม ซึ่งมันมาตัดมาที่ตัวคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณแบบ ไม่มีหวังแล้วอะ มันเหมือนแบบสิ่งที่คุณพยายามไปทั้งหมดอะ คุณทุ่มเทให้เขา คุณแบบ เสียสละอะไรให้เขาหลายๆอย่าง หรือว่าคุณให้ใจเขาไปมากๆอะ แล้วมันเหมือนแบบเขาทำให้คุณผิดหวังหลายครั้ง แต่คุณก็ตัดเขาไม่ได้ เพราะว่าคุณหลงใหลเขามาก ชอบเขามาก ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ ไม่แน่ใจว่าเขามีพันธะหรือเปล่า ถ้าเขามีพันธะมันก็เลยทำให้คุณเศร้า แต่ถ้าเขายังไม่มีพันธะ มันก็กลายเป็นว่าคุณอะรู้สึกแบบ หลงใหลเขามาก ตัดเขาออกจากใจไม่ได้ ต่อให้เขาทำให้คุณเสียใจผิดหวัง หรือว่า ไม่เป็นไปอย่างที่หวังสักเท่าไหร่อะ คุณก็ยังไม่มายังไม่อยากไม่สามารถตัดใจจากเขาอะ คุณก็สามารถให้อภัยเขาได้ตลอดเวลา ซึ่งแบบมันเป็นความรู้สึกที่ความรู้สึกของคุณกับเขานะตอนเนี้ยที่แบบ ที่เห็นคือมันยังไม่ได้เท่ากันนะคะ เรามาดูว่าเขาชอบคุณบ้างหรือยังนะคะ อัศวินดาบ สี่ไม้ Princess of Chalice นะคะ ของคุณ สามถ้วย สองดาบ Lover แล้วก็ เราอยากจะบอกว่าตัวเขานะ เขาถามว่าเขาเริ่มมีใจให้คุณหรือยัง จริงๆเขาเริ่มมีใจให้คุณแล้วนะ แต่แบบเหมือนกับเขาเองอะ มันก็มีฟอร์มอยู่อะค่ะ เขาก็ยังไม่พร้อมอะ เหมือนกับเขามีอะไรที่เขาจะต้องทำ แต่จริงๆเขามองว่าคุณเป็นคนในครอบครัว เขาคิดที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะ คุณเป็นคนที่ดูดี คุณดูสวย ดู perfect มากนะ ในความรู้สึกเขา คุณเป็นผู้หญิงที่แบบงดงามอะค่ะ อาจจะงดงามทั้งภายนอก งดงามทั้งภายใน แบบดูแบบบริสุทธิ์นะ ดูแบบเข้ากับธรรมชาติได้ดี เป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติของคุณนะทำให้เขาสนใจ ซึ่งแบบตอนนี้เขาก็เองก็อยากจะมาหาคุณอยากจะแสดงออกนะ แต่มันแบบอาจจะติดเรื่องงานหรือว่าเขาไม่สามารถที่จะแสดงออกได้ ส่วนตัวคุณอะตอนนี้คุณก็มีความลังเลนะ เพราะว่าเรามองว่าคุณอาจจะคิดว่าเขามีตัวเลือกมีทางเลือกมีใครเข้ามาหรือเปล่า หรือตัวคุณอะอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรฉันเป็นเพื่อนก็ได้ ถ้าคุณให้ฉันเป็นแค่เพื่อน ฉันเป็นแค่เพื่อน ฉันเป็นแค่คนรู้จักก็ได้ แต่ในใจลึกๆคุณก็หวังว่าอยากให้เขาเลือกคุณ คุณมีความรักแท้ คุณมีความรักให้เขานะ คุณอยากมีความสมหวังในความรักอะ เหมือนกับคุณก็ลังเลว่า ฉันก็อยากมีความสมหวังในความรัก แต่ถ้าคุณให้ฉันเป็นเพื่อนฉันก็เป็นได้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ อยากบอก อะไรกับเกี่ยวกับความรักของคุณกับเขานะคะ True Love คุณเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันนะคะ อย่างที่บอกว่าเขามองว่าคุณเป็นครอบครัวนั่นแหละ Stay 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 optimistic about your love life นะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณมีความเชื่อ สิ่งที่คุณศรัทธา สิ่งที่คุณเคยอธิษฐาน ขอพรอะไรต่างๆนะ ให้เป็นเนี่ยมันจริงๆอ่ะมันกำลังจะได้แล้ว หรือว่าคุณอ่ะเคยอธิษฐานขอพรกันมานานตั้งแต่อดีตชาติแล้วก็ได้นะ What What waiting for นะคะ เนี่ยมันเป็นการคุ้มค่า มันเป็นการรอคอยที่คุ้มค่านะ มันเป็นการรอคอยที่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะ มันนาน แต่ว่ามันเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยคุณกับเขาอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างนะ ที่แบบจะต้องผ่าน รีทีทนะคะ อาจจะแบบว่าคุณกับเขานะคะ อาจจะมีการต้องแยกกันหรือว่าพากันไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าถ้ามันมีการวุ่นวายจากคนรอบข้าง หรือว่าคนรอบข้างมันเป็นอุปสรรคเนี่ย คุณทั้งสองคนอาจจะแบบขอเลิกตัดขาดกับโลกภายนอก ขอไปอยู่ด้วยกันสองคน หรือว่าคุณอยากมีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันสองคน แต่ตอนนี้คือมันมีแต่ความวุ่นวายนะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ มันจะมีโอกาสที่คุณจะได้พบ มีความรักที่โรแมนติก แต่ว่าคุณจะต้อง ใช้ความอดทนอะ แต่เรามองว่าตัวคุณเองก็พร้อมที่จะอดทนอยู่แล้วล่ะ ต่อให้คุณจะผิดหวังเสียใจอีกกี่ครั้ง ต่อให้เขาจะแบบ ไม่ค่อยแสดงออกอะไรก็ตามแต่เรามองว่าคุณเองทั้งสองคนก็ไม่สามารถตัดกันขาดเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นรักแท้เป็นเหมือนแบบคุณอธิษฐานขอพรร่วมกันมาหรือว่ามันเป็นเหมือนแบบพรหมลิขิตมันเหมือนมีอะไรที่มันเป็นสัญญาเป็นพันธะที่ผูกพันกันมาค่ะ ก็ก็ไปเอาใจช่วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะใครมีหัวข้ออะไรแนะนำมานะคะสามารถแนะนำได้นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปกันนะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ